สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโอม ชาแนล นะคะ
พี่พี่เน่งอยู่ไหนไม่รู้ เรียกเรียกเรียกพี่เน่งหน่อยได้ไหม เอามาดูที่ที่ขายให้นะ
ตอนนี้นะคะก็มี เอฟ ซี นะคะมาดูที่นะคะ ที่ซื้อไว้นะคะ เดี๋ยวลุงช่างจะพาไปดูนะคะทุกคน เดี๋ยวตามไปดูนะคะทุกคน
นี่ครับที่ผม
เป็นน้องนะคะเป็นน้องของพี่ยูโรนะคะ อืมพี่ยูโร
ยูโรให้ ก็ มาตรงที่ถนนที่เราให้ สามเมตร ครับ คุณยูโรให้ถมวันนั้นห้าสิบเที่ยว ครับ ก็จะเป็นข้างบนนี่แหละที่เป็นที่ของคุณยูโร
สุดสุดเขาเลยสุดแดนเลยเลยสุดเขตเลยนะ
นี่ครับแค่เนี่ยหลักมีเชือกแดง ครับครับเชือกแดงที่แนวเขต แต่เดี๋ยวให้ แต่พี่หนึ่งจะให้อ่า ผู้รับเหมาเอกชนเขามา รางวัดให้
ครับ
มันจะได้เป๊ะ
อุ้ย
มันจะได้เป๊ะครับ
อ๋อ นี่ก็ใช่ครับ
เนี่ยครับหลักนี่แหละ
อ๋อหลัก
ใช่
พี่ยูโรซื้อกี่งานนะ
หลัก หลักก็จะเป็นหมุดของที่ดินครับที่เขาทำให้
ครับ
อันนี้ที่ดินเขารางวัดเรียบร้อยก็ไปนั่น ไปตามแนวเขตครับ
ครับ
ก็ต้นไม้นี่ก็ใช่ถ้าคุณจุโลไม่เอาก็เอาออก
อ๋อ ครับครับ
ครับ
เนื้อที่หนึ่งงาน
ก็จะยาวมานี่ ก็จะไปแนวเขตส่วนถนนนี้ก็จะเป็นถนนใช้ร่วมกัน
ครับ
ฮะ
ครับทั้งสองทั้งสองแปลงที่ที่ซื้อ
เท่าไหร่นี่กี่ตารางวา
อ่า
เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
หนึ่งงานนะครับแต่ก็ตัดตรงนี้ออกไปตัดถนนไปสามเมตร
หนึ่งงาน ครับ อืม
ครับ เนี่ยพี่เน่งมาเจ้าของที่เข้ามา
ที่มันยาวไง
ใช่ อันนี้ก็ดูกว้างไม่ไม่เหมือนดูกว้างเลย
สร้างคฤหาสน์ได้หลังหนึ่ง
<laughs>
เพราะมัน
หลังเท่านี้
ครับ
มันใช้ยี่สิบคูณ
ใหญ่อยู่นะ
เออ
สี่เหลี่ยม
ผมว่าใหญ่อยู่นะ
ครับผม
สิบห้าคูณสิบห้ายังเหลือครับ
ครับ
ใช่ไหมโอ้สิบห้าคูณสิบห้าเมตรนี่ก็ คฤหาสน์หลังหนึ่งแล้วมั้งผมว่า
ครับ
เพราะห้องนอนทั่วไปก็ทำอยู่ประมาณสี่คูณสี่ ถ้าห้าคูณห้านี่ก็อลังการเลยห้องนอน ครับ
มูลค่าเท่าไหร่ไม่รู้ครับ
ทั้งหมดใช่ไหมครับ ทั้งหมดต้องถามพี่หนิงแล้วครับว่ามูลค่าเท่าไหร่ทั้งหมด เพราะว่าเขารับคนเดียว
อ๋อครับคนเดียว
ครับ เอ้ยไม่ใช่รับคนเดียวเลยนู่น คนท้องนู่นรับไม่ใช่พี่หนิงไม่รับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องสาวคุณยูโร
อ๋อ
นี่น้องชายแก
ครับ
อ๋อสวัสดีครับ เย็นไหมครับตรงนี้
ล็อกอื่นไม่เอานะบอกก่อนคุณยูโรบอกล็อกอื่น
ใช่
ล็อกอื่นพี่ไม่เอาพี่จะเอาล็อกที่สิบ
เย็นที่สุด
เรา เราประกาศให้ เอฟ ซี ซื้ออ่ะมาถึงล็อกที่หก
ครับ
เจ็ดแปด ไม่เอาคุณยูโรบอกเอาสิบ
อ๋อ
เอาสุดท้าย ฉันอยากอยู่แบบ
ส่วนตัว
ส่วนตัว ก็มาติดกับที่ของป้าแตนนี่แหละ อันนี้เป็นของป้าแตนครับ ก็สุดที่แนวเขต จะมีหลักหมุดอยู่นะครับ ต้นไม้คือเป็นแนวเขตแต่ว่ามันก็เขตมันก็ยังอยู่ด้านข้างข้างนอก
พอดีพอดีมีร่มเนาะเย็นดีเนาะ
ต้นนี้มีตำนาน
มีตำนานนะครับ
ต้องไปดูในคลิปผม
ที่อื่นไม่เคย
ทั้งทั้งแปลงเนี่ยมี
มีที่
ตำนานครับ
ถ้างั้นเราก็อยู่แบบ
จิตไม่แข็งอย่ามาดูนะครับ อย่ามาอยู่นะ
ไม่เอาผมอยากได้หวยไหม
เขาจะเล่น เขาจะเล่นด้วยท่านจะเล่นด้วยทั้งคืนนะเจ้าที่เล่นด้วยทั้งคืน
อยากได้หวย
พ่อฟื้นก็ฝันครับพ่อฟื้นฝัน อันนี้ความฝันนะครับ ไม่ใช่ความงมงายนะ
ครับ
พ่อฟื้นฝันว่า ต้นไม้นี่มีเจ้าที่อยู่ มีเทวดาอารักษ์อยู่
แสดงว่าไอ้เกยูโรมาอยู่ถูกที่แล้ว
อ่าแน่นอนครับ สายธรรมมันอยู่อย่างนี้
ครับ
เจ้าของที่คนเก่า
จะย้ายก็ได้นะ
ไม่ไม่ย้ายเรามาดูเฉยๆว่าแกซื้อตรงไหนบ้าง
ครับ อันลูกหลานปู่เขาเนี่ยแต่ แม่เขา
สมบูรณ์ดีเนาะ
แม่หา
ทำหมันครับ
สอง
มันเลยอ้วน ทำหมันก็เลยอ้วน
ไปเฝ้า
ครับเนี่ยหมันหมดทำหมันหมด
เอาละครับ โอเคแล้วครับ เดี๋ยวจะไปดูพญานาค
ได้ครับ แปลงฝั่งนี้ก็เป็นของ คุณเหนียวนึ่ง แล้วก็ของ ของใครนะ
พี่หน่อย
ยายหน่อยพากินพาเที่ยว ครับแล้วก็ เอฟ ซี ชื่ออะไรนะคนนี้คนเก้า ดูใบ
ครับ
ฮะ ครับหมดแล้วครับ
ตั้งแต่วันแรก
ถ้าอยากได้เพิ่มก็ต้องติดต่อโดยตรงครับ แอบคุย
หมดแล้วพี่เน่งบอกหมดแล้ว
อันนี้คือแนวถนนนะครับอันนี้ต้องบอกก่อน ประมาณ
ไม่ขายที่
จาก
คนกลิ้งสาวมนกลิ้งเลย
ไม่ได้ดูเลย ตอนล้มน่ะ ขาคว่ำไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่มีใครเห็นเลยเมื่อกี้น่ะ
ไม่เห็น
ลองซอง
โอ้
กล้องยังนิ่งเหมือนเดิมอ่ะ
ว่าจะวิ่งไปช่วย
เจ้านี่แหละหมดเลย
ก็เป็นของ
ว่าจะไปดึงแขนขึ้น
ออฟไม่ออฟ ของ แม่อ้วนนิวยอร์ก ใช่ไหมพี่หนึ่งไปไหนละไปนู่นละไปเอารถไฟละ ป้าอ้วนนิวยอร์ก แล้วก็เป็นของ พี่อ้อ ทั้งหมดท่าน ท่านจองหมดเลย ครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ต่างประเทศ ส่วนมากครับ คุณยูโรก็อยู่ต่างประเทศนะ
ค่ะเยอรมัน
แล้วทางนู้นล่ะ ทางนู้นใครดูไม่รู้ ให้แฟนพี่หนึ่งมาดูครับ
เออผมจะไปอยู่
ครับ อ๋อ
มาวันนี้นะ
เปลี่ยนถ่าย
ไปอยู่นู่นใช่ไหมครับ
ครับผมจะมาขายปลาหมึกไหมจะได้ขายไหม แต่ก่อนผมขายอยู่ขอนแก่นนะ
ได้ขายครับ ครับ
ผมเอารถอะไรมาหมดเลย
เข้าไปดูยังครับ
ไหนครับ
เข้าไปดูยังแปลงนู้น
เอาไปแล้วเอารถไปส่งอะไรเรียบร้อยก็มา
ออกไปมาแล้ว
อ๋อ
ดู เราดูที่ที่ที่อะไรบ้านที่ว่าที่ถนนก็ไปดูแล้ว
อืม
ค่ะ
ทางบ้านพี่มนต์เหรอ
บ้านฝรั่งที่เขาจะขายนั่นเหรอ
ที่ที่โล่งนะ
เหรอ
เป็นที่โล่งติดถนนเลย
ครับ อันนี้ของพี่แอนอันนี้ก็ของพี่แอนเนี่ย ทำสูงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา
เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่
นี่นี่พี่แอนซื้อ ครับของพี่แอนล็อกหนึ่ง ของเสือยังไม่มีเสือยังไม่ดังพอ ครับ
กำลังกำลัง
ต้องใหญ่แต่ขี้เหนียว
อุ้ยอ่ะโดนแล้ว
กำลังดังกำลังดัง
โดนแล้วโดนแล้ว
มีเยอะแล้วเสือมีเยอะแล้ว
ช่วงสามหกเจ็ด
ไหนครับ
แปด
เอาหมด โอ้ยเมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่แค่นี้ครับเมื่อก่อนเป็นร้อย
แสดงว่าไม่ธรรมดานะ
เมื่อก่อนร้อยกว่าช่องเขาจะอยู่เขาก็อยู่ด้วยกันครับอยู่เป็นทีมงานกัน
พักอยู่แถวนี้หรือว่าไง
ครับพักอยู่นี่หมดเลยมีปุ๊ปุ๊พักอยู่ห้วยน้ำเที่ยง ปุ๊พักอยู่กับผัวอยู่กับสามีกับลูก สามีครับสามีไม่ใช่ผัวพูดผิดพูดผิด
เต็มเลยเต็มเต็มเลย ธันวาด้วย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ครับ
เอฟซีทุกท่านนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวจะดูแลพื้นที่ไว้ ก็จะทำให้สะอาดสะอ้านอยู่ตลอดครับ